เผ็ดมัน UNCUT
วันนี้จะมาเซ็กซี่หน่อยคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เผ็ดมันส์ UNCUT นะคะวันนี้ใครที่ดูอยู่ผ่านทาง
ครับผม
Facebook หรือ YouTube ถ้าเป็น YouTube เนี่ยอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วย แล้วก็
กดกระดิ่งด้วย
ใช่กดกระดิ่งกดกระดิ่งมาเป็นกระดิ่งใช่ป่ะแล้วก็กดตุ๊บมันจะติ้งติ้งใช่ไหม
มันจะได้ไม่พลาดไงเวลามีข่าว่แซ่บๆมานะครับผมรวมถึง Facebook ก็ยังไงฝากแชร์ด้วยใครที่ดูผ่านแฟนเพจเรานะฮะ
ใช นะคะ แชร์ 10แชร์เลยจบ แชร์ไปเลยทุกกลุ่ม ใครดูอยู่นะ แชร์ทุกกลุ่ม 10 กลุ่ม 20 กลุ่มแชร์ไปถ้ารักเราแชร์ให้หน่อย วันนี้เป็นเรื่องราวของนางงามคุณผู้ชมขาน้ำตาลชลิตา คือตกใจเหมือนกันนะทำไม
ทำไมครับ
ช่วงหลังอ่ะฟาดแรงเหมือนกันนะ
อ้าวก็คือไปด่าเขาก่อนไงไปว่าเขาก่อนก็ต้องโดนฟาดหน่อยนะฮะ
อ๋อ เล่าสิมันเป็นยังไง
คือล่าสุดเนี่ยชลิตาน้ำตาลชลิตาเนี่ยนะครับเขาโพสต์ภาพตัวเองนะครับ ในแบบเหมือนใส่ชุดชมพูชมพูนี่ไง
เป็นชุดแบบว่าชุดแฟชั่น ชุดนี้เป็นชุดแฟชั่นเขาเรียกว่าชุดแหวกอก
โนบราอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเหมือนแบบแฟชั่นช่วงนี้กำลังมานะครับ
ใช่
แล้วก็คนก็เข้ามาแบบชื่นชมคือปังมากนู่นนี่นั่นเซ็กซี่ต่างๆนะครับแต่ว่าอยู่ดีๆครับผมมีชาวเน็ตท่านหนึ่งมาเม้นว่าดูแล้วเซ็กเสื่อมโอ้โห
ค่ะ
<laughs> พี่น้ำตาลเราก็
แต่จะบอกว่า
ฟาดกลับเลยจ้ะ
ช่วงหลังเนี่ยนะคะใครก็ตามเนี่ยนะคะที่มาวิพากษ์วิจารณ์แบบเนี้ยน้ำตาลเขาก็จะมีการแบบว่า react กลับนะก็คือ
นี่ไงเขาตอบกลับไปนี่ไงสมน้ำหน้าสาธุขอให้เสื่อมจริงๆ
เห็นไหม เอาจริงๆก็ไม่ควรจะไปว่าเขาไหมล่ะ
หมายถึงใคร
ไอคนเมนน่ะ
คือดูแล้วไม่ชอบไม่อะไรก็กดข้ามแค่นั้นเองนะฮะ
บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะคือรู้ว่าอยากมีซีนอยากเด่นอยากเกิดแต่ข้อความแบบนี้ก็ไม่ควรจะไปเมนให้แบบคนอื่นแบบเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ
มันเป็น
เมื่อวานพี่ก็เจอนะ
เจอว่าอะไรบ้าง
เลิกตอแสสักที
ตอแสคืออะไรครับ
แสหลูอ่ะ
<laughs> ทำไมแล้วพี่ตอบไหม
เนี่ย พี่ก็ได้บอกว่าขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะถ้าเป็นแต่ก่อนก็คงจะด่ากลับแต่ถ้าเป็นปัจจุบันก็คือขอให้คุณไปดีมีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่อบอุ่นมากกว่านี้ขอให้ครอบครัวแบบว่าให้อภัยแล้วกดบล็อกจบ
โอ้ แรงกว่าตอบด่าอีก
ไม่ด่าไม่ด่าเพราะเรามองว่าทุกคนไม่ได้เติบโตจากครอบครัวที่สมบูรณ์และมีการเลี้ยงดูที่ดีเสมอไป
โอ้เจ็บจุกกว่า
แรงไหมแรงไหม
แรงกว่าด่าเขาอีกครับ
เวลาใครมาทำแบบนี้
<laughs> แต่ดีอย่างเงี้ย
แล้วใครทำแบบนี้เราจะบอกเลยว่าอย่าไปด่าเขาทุกคนอย่าไปว่าเขา เขาไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวที่ดี
ครับผม
บางทีการหรืออาจจะการเลี้ยงดูที่ดีแต่ด้วยอะไรต่างๆเขาอาจจะไม่ดี
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวหรอกอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละนะครับผมก็อาจจะเรียกว่าไม่มีมารยาทอะเวลาคนมาเม้นอะไร
ใช่ ไม่น่ารักเลยไปเมนทำไมอ่ะแล้วน้ำตาลเจอแบบนี้ช่วงหลังเยอะนะ
ไม่มีมารยาท เยอะมากแต่เขาก็ฟาดกลับแบบเจ็บแสบทุกครั้งนะคือเขาไม่ยอมนะว่าแบบไปว่าเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เกี่ยวไหมว่าช่วงหลังน้ำตาลเขาออกตัวแรงเรื่องการเมือง
คือผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ
มีส่วนนะฉันว่ามีส่วนหน่อยนึงอะไรเงี้ยว่าแบบ แต่ถ้าถามว่าน้ำตาลเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าน้ำตาลเป็นคนตรงนะแอนนาพูดเลยว่าตั้งแต่เข้าวงการตั้งแต่เป็นนางงามเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนไปนะเขาเป็นคนเหมือนเดิมคือเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
อืม แสดงความรู้สึกชัดเจนเนาะ
แล้วก็ถ้ารักใครรักเขาเขารักกลับเขาดีด้วยเต็มที่
อืม
คือแอนนาจะมีอยู่คนนึงนะฮะคุณแม่คนนึงก็คือแม่ตา แม่ตาเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบคุณแม่น้ำตาลเขาจะดูแบบดูเป็นสาวเพศสองคุณแม่ท่านหนึ่ง
เป็น อ๋อเหมือนเป็นแบบคนดูแลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่เขาเป็นคนเอ็นดูน้ำตาลเขาจะมีอะไรเขาจะคุยน้ำตาลดีน้ำตาลก็ดีกับเขาตลอดเขาจะเล่าให้ฟังเสมอว่าน้ำตาลเป็นเด็กน่ารัก
ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็มีเทศกาลปีใหม่วันหยุดอะไรเขาก็จะมาหา
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าน้ำตาลเปลี่ยนไปไหมน้ำตาลไม่ได้เปลี่ยนไปน้ำตาลเหมือนเดิม
อืม
แต่ประเด็นที่น้ำตาลเจอขึ้นเนี่ยคือน้ำตาลอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายปี
ครับ
พอชั่วโมงบินสูงขึ้นเนี่ยก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง
อืม
ชาวเน็ตปัจจุบันนะเธอไปพูดหวานให้ตายมันก็ถ้าจะด่าก็ด่า
ครับผม
ไปพูดดีด้วยเขาไม่ได้ดีกับเราด้วยค่ะ
เออแต่ว่านี่ลุคเขาแบบเขาเปลี่ยนลุคแล้วสวยมากเลยเนาะแบบ
ตอนหลังน้ำตาลเขาเป็น
ผมสั้นอ่ะ
beauty blogger ไปแล้ว
ผมว่าผมสั้นนี่คือเฉี่ยวมากเลยมันไม่ใช่ใครทุกคนที่ทำแล้วแบบออกมาดูแบบเฉี่ยวได้ขนาดนี้นะผมว่าเขาทำแล้วดูดี
จะรอด เคยตัดนะเคยตัดทรงนี้อยู่
เป็นไงบ้างครับ
เหมือนผู้ชายผมสั้น ตอนหลังเลิกทำ ไม่ทำเลยตอนหลัง
โธ่พี่นา
ตัดแล้วตอนแรกเขาบอกว่า
ลองอีกทีหนึ่งสมัยนี้การแต่งหน้าจะช่วยพี่นา
เคยนะเคยตัดผมประมาณเนี้ยแล้วแบบเขาบอกไงปะ
เหมือนอะไรครับ
พี่เหมือนพ่อร้องเพื่อชีวิตเลยอะ โหแบบเราแบบ หมดเลยอะ
ผมชอบอะไรนะฮะ อ๋อแต่ชุดนี้สวยนะ
ชุดนี้เหรอชุดนี้สวยเซ็กซี่แล้วก็เขาใส่กันไปแล้วครึ่งวงการละแต่มาหวยออกน้ำตาลเพราะว่าคนบางคนมาเม้นไง
ไม่แต่ช่วงเนี้ยน้ำตาลหุ่นดีมากเลยนะครับคือเหมือนเขาออกกำลังกายแล้วจนแบบกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยชัดเจนแล้วแบบเซ็กซี่มากเลยนะครับ
อันนี้ฉันเข้าข้างน้ำตาลเต็มที่ ใช่ นะเอาไปข่าวต่อไปบ้าง
ลูกสาวพี่นามาอีกแล้ว
ใคร
เจนนี่ไงครับ
เพิ่งวางสายเมื่อกี้นี่เอง
จะเป็นใครล่ะก็คุณเจนนี่ไง
เพิ่งวางสายไปตะกี้นี่เองเมื่อกี้นี่เลยเนี่ย
คิดว่าปีใหม่อาจจะไม่ได้ค่อยเจอลูกสาวปรากฏก็มาเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเขามากุมภาเนี่ยเจอกัน
ครับผม
วันที่1 กุมภาเนี่ยมีงานด้วยกันเอาวันนี้ข่าวเจนนี่ยังไงเกิดอะไรขึ้น
นะครับ วันนี้ค่ะลูกสาวพี่นานะครับผมคือเขาเนี่ย หลังจากที่ก่อนปีที่แล้วใช่ไหมที่มีกระแสเรื่องแบบเรื่องเด็กในค่ายต่างๆเนี่ยแล้วก็คือออกไปหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขายังเดินหน้าครับผมปั้นเด็กใหม่ๆและสร้างตึกใหม่ของค่ายแล้วนะจ๊ะ
คือเจนนี่ต้องยอมรับนะว่าช่วงหลังเนี่ยคือก็ล่ำซำมหาเศรษฐีสาวเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านเงินสด10
นะครับ
กว่าล้าน
อืม ครับผม
หรือการต่อเติมบริษัทเงินสด
เออ
บอกเลยว่าเจนนี่นามสกุลเจนนี่เงินสด
เออนะครับผม
เงินสด ซื้อทุกอย่าง
ล่าสุดนี่คือตึกเขาใหญ่อลังการมากเลยนะครับผมเขาบอกว่าจัดเต็มครบรูปแบบนะครับสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานเพลงในอนาคต
เออสวยนะดูสิ DM Studio ได้หมดถ้าสดชื่น
นี่ไง เจนนี่กับยิวนะครับแล้วก็ครอบครัวเขาทำบุญใหญ่เลยเป็นแบบตึกใหม่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นพร้อมกับข้อความว่าทำบุญเลี้ยงพระตึกใหม่
สวยน้อยใหญ่มาก
DM Studio ใหญ่มากนี่คือแบบ
ปอจะบอกว่าเชื่อมาย้อนไปประมาณ6
ทำ
ปีก่อนอ่ะ
ครับ
เจนนี่นั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนอยู่กับพี่อ่ะ
เหรอ
แล้วไปงานกันตรงเกษตรอ่ะไปถ่ายงานเด็กเกษตรอ่ะยังคุยอยู่เลยว่าน้องแล้วน้องรับงานยังไงลูกแล้วน้องเป็นยังไงใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งน้องจะเก่งจะปังจะดังขนาดเนี้ย
ดูดิ ตึกใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วเขาประกาศออดิชั่นด้วยนะครับประกาศออดิชั่นเด็กในค่ายแล้วก็หมดเขตส่งคลิปออดิชั่น
รับอีกแล้วเหรอ
<laughs> รับอีกแล้ว
รับเด็กอีกแล้วเหรอ
รับเด็กอีกแล้ว
จะได้ไหมล่ะเจนนี่อย่างเงี้ย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะใครอยากเป็นศิลปินได้หมดถ้าสดชื่นกับเจนนี่นะครับ
ใครอยากเข้าค่ายได้หมดไปค่ะไปสมัครกัน
ครับผมแล้ว
แต่ยังไงแล้วล่ะ
แต่มันจะมีอีกดราม่าหนึ่งไงเรื่องที่แบบไม่ใช่ดราม่าหรอกมีคนเขาเล่ากันว่าเหมือน คุณแม่ของสามีคุณยิวเนี่ยเขาก็ยกสวนยางอะไรให้ไปแล้วนะ
ค่ะ ก็ยกให้ นะฮะแต่ในแคปชั่นตอนแรกคือตอนแรกก็คิดว่ายกให้นะแต่อ่านไปอ่านมาเหมือนเขาให้ดูเฉยๆปะ
นะครับ ครับ ไม่รู้สิผมก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพาดหัวข่าวบอกยกให้
ครับ
อ่านล่าสุดแม่สามียกสวนยางให้หลานแล้วขอบคุณคุณย่าสีลูกไม่แต่ตอนอ่านแคปชั่นมันเหมือนแบบเหมือนเขาถ่ายให้ดูเฉยๆปะ
นี่เขายกสวนยางให้นี่ไง ไม่นี่แต่เจนนี่เขาพิมพ์เองเลยนะว่ายกให้แล้ว
อ๋อนี่เจนนี่พิมพ์เองเหรออ๋อแสดงว่ายกถ้าอย่างนั้น
เจนนี่พิมพ์เองในสตอรี่
ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ๊ะชาวเน็ตไปพิมพ์ว่าเขายกเหรอหรือไง
โอ้นี่ก็ เป็นเขาเรียกนะเป็นในหัวสวนยางไปแล้วในหัวหญิงในหัวเจนนี่
อ๋อนี่ไงสวนยางยูจีนนี่ไงน่าจะชื่อลูกปะ เขาเปิดหน้าแล้วเปิดหน้ายาง เออแสดงว่าเขายกให้จริงๆนะ
โอ้เป็นแบบมาดามสวนยางไปอีกหนึ่ง
เออก็ต้องยอมนะเจนนี่อ่ะเจนนี่เขาไม่ได้แฟนคนนี้เขาก็ปังนะ
ปังจริงเนาะปังจริง ครับ
รวยขึ้นมากเลยนะ
ครับ
เออต้องยอม อ่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยาก รอติดตามใคร
ต้องยอมเนาะวันนี้
รอดูนักร้องในค่ายนะครับรุ่นใหม่ๆของค่ายได้หมดถ้าสดชื่น
ว่าใครจะดังขึ้นมาบ้าง
หลังจากแบบปีที่แล้วไงมีดราม่าปีนี้ก็ขอให้ปังๆแล้วกันเอาก็ที่บอกว่าแบบเหมือนเด็กในค่ายมีปัญหากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ปีที่แล้วดราม่าอะไร เด็กเต็มค่ายเลยดังสองคน ก็ดังสองคนไงปีที่แล้วใครบ้างไหนพูดมา
แต่ ก็เจนนี่ไง
นับก่อน เจนนี่ลิลลี่เจนนี่ลิลลี่เจนนี่ลิลลี่โอเค ดังสองคน แรงวะ มันก็ต้องอยู่ที่ความสามารถเด็กด้วยอยู่ที่ความสามารถเด็กว่าเด็กไปได้แค่ไหนแค่นั้นแหละ
ไม่พูดแล้วกัน ครับผม
ถ้าเด็กมีดวงนะคนโฟกัสแป๊บเดียวก็ดังนะฮะแต่วันนี้ใครอยากเป็นศิลปินโอกาสสุดท้ายค่ะ 6 โมงเย็นปิดแล้ว ยังไงปอ
โอเค
เธอเป็นนักร้องเธอตอบได้เร็วๆ
ไม่เป็นไรผมอยู่อิสระไงแต่ว่าใครที่อยากปั้นเขามีความสามารถนะเจนนี่คือเขาแต่งเพลงเองได้อะไรเองได้แล้วก็ปั้นศิลปินได้นะครับก็รอติดตามขอให้ค่ายใหม่ปังๆแล้วกันนะครับผม
ปอไม่เปิดค่ายเพลงมั้งหรอ
ไม่เปิดเอาตัวเองยังไม่รอดเลยพี่นะทุกวันนี้ยังไม่มีเพลงออกมาเลย
เอาดีๆ ไม่มีเพลงแต่งานเยอะทุกวันเลยนะช่วงนี้
ผมจะไม่ใช่นักร้องอยู่แล้วเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสำหรับเผ็ดมันส์ UNCUT เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เผ็ดมัน UNCUT